กราบสวัสดีชาวบางคล้าแอร์ซอฟทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องว่าทำไมเราควรล้างบีบีกันของท่าน ให้สะอาดทุกครั้งนะครับ ว่าไม่ว่าจะเล่นบ่อยแค่ไหนก็ตาม หรือคนที่เป็นแบบสายเก็บสายเก็บเนี่ยควรล้างก่อนเอามายิงทุกครั้งนะครับ เนื่องจาก ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ คุณดูความเลอะนะครับ นี่ผมยังไม่ได้เช็ดไม่อะไรเลยนะ คุณดูความเลอะของปืนนะครับ แล้วทำให้ปืนตัวนี้มีปัญหาก็คือหนึ่ง ลูกปืนแบริ่งแตกนะครับ แตกเนื่องจากอะไรหนึ่งมันไม่มีสารหล่อลื่นเลยนะครับ พอมันยิงไปบ่อยๆเข้าเนี่ยพอไม่มีสารหล่อลื่นมันก็จะเสียหายนะครับ อันนี้คือน่าจะยิงอย่างเดียวบ่ได้ล้างเลยนะครับ และอีกเหตุที่ตามมานะตอนนี้คือแบริ่งแตก ไอ้ตัวนี้กระดกขึ้นมาเนื่องจากมันกระแทกตัวนี้ขึ้นมานะครับ น่าจะเกิดจากตัว มันเหมือนมันมันฝืดอ่ะ พอมันฝืดมากๆ ไอ้ตัวรางสไลด์อ่ะ เวลามันสไลด์ถอยนะครับ มันเกี่ยวไอ้ตัวนี้ขึ้นนะครับ มันไม่มีความหล่อลื่นเกิดขึ้นนะครับ เราควรล้างเนี่ย ท่านดูดิ อันนี้ผมล้างมือมาแล้วด้วยเพื่อคลิปตัวนี้โดยเฉพาะเลย คุณเห็นได้ไหมเนี่ยดูนิ้วผมเนี่ย คือท่านควรจะล้างนะครับแต่ตัวนี้ต้องซ่อมก่อนนะ เดี๋ยวผม คือมันเป็นตัวนี้คือคลีนใหญ่นะครับ มันคือการล้างก่อนแล้วผมค่อยซ่อมนะครับแล้วค่อยดูจุดเสียหาย เพราะว่าตอนนี้คือหลักๆคือแบริ่งแตกนะครับ แล้วก็สไลด์ท้ายแตกเห็นไหมตัวนี้เป็นของเบลนะครับชุดบนคือตัวนี้เดิมที่เคยส่งซ่อมเมื่อประมาณสักสองประมาณสองประมาณสามเดือนได้แล้วมั้งนะครับ ผมดูแชทย้อนหลังนี้เขาส่งมาซ่อมอ่ะประมาณสองถึงสามเดือนได้แล้วนะครับเขาซื้อไปก็กูน่าจะเป็นครึ่งปีนะนะครับน่าจะประมาณครึ่งปีนะส่งซ่อมครั้งแรกก็คือเฟรมเยินนะครับ เฟรมมาเฟรมขาดนะครับทำให้ตัวลั่นไกหลุดนะครับผมตัวนี้ก็ตอนนี้สไลด์แตกแบริ่งแตกนะครับ น่าจะไม่เคยโดนน้ำมันเลยนะ ย้ำนะครับว่าให้ล้างบีบีกันของพวกท่านให้สะอาดทุกครั้งนะครับ การที่ไม่ล้างหรือไม่มีน้ำมันเลยเนี่ย มันก็จะเป็นข้อเสียของบีบีกันนะครับ นี่คือสภาพนะ เดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเป็นคลิปเต็มทีเพราะว่าถ้าให้ผมรื้อตอนนี้พักใหญ่ครับ เพราะว่าผมต้องล้างไล่เช็คอาการต่างๆอีกค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตอนซ่อมเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้เราอธิบายไปแล้วนะครับ อันนี้ผมมาแกะให้ดูเลยนะครับว่ามันเลอะขนาดไหนนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแหละ แต่ด้วยความที่ผมแกะมาแล้วไม่คิดว่าจะเลอะเยอะขนาดนี้นะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับ นี่เลยคือโครงสูบนะครับ นี่ เห็นไหมมันเลอะมากนะครับ โครงสูบยังของเดิมยังเงาอยู่เลยอะยังดูใหม่ยังดูใสอยู่เลยนะครับ นี่คือเลอะมากๆแบบมากๆๆๆมากๆมากๆนะครับ ก็เลยต้องแก้กันแบบนี้เลย นี่ เห็นไหม คือมันเลอะมากจริงๆนะครับ เลอะมากจริงๆแล้วก็ดูในโครง คือเลอะนะ เนี่ยพอมือปาดมันจะมีเศษ ไอเศษพวกเนี้ยมันทำให้ปืนเราเสียหายนะครับมันจะมีเศษของฝุ่นเอยเศษ พวกอะไรต่างๆนานาในนี้ยังมีขนเลยคุณเห็นไหม ในกล้องเห็นไหมมีขนด้วย <laughs> ขนอะไรไม่รู้นะครับ ก็ในเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงบอกให้ล้างบ่อยๆนะครับ นี่อันนี้ผมใช้ซิลิโคนฉีดแล้วผมปาดให้ดู เลอะนะครับเลอะแบบเลอะมากๆนะครับผมแนะนำว่าใครมีบีบีกันเนี่ยควรจะล้างเขาบ้างนะไม่ต้องถอดใหญ่อันนี้คือเป็น service ใหญ่นะครับที่ผมบอกคือผมจะรื้อทุกชิ้นออกมาแล้วมาล้างใหม่ทั้งหมดนะครับใครมีบีบีกันเก่าที่คิดว่าเก็บไว้นานมากแล้วไม่เคยยิงนะครับและอยากจะมายิงรบกวนถอดสไลด์ดูก่อนนะ ว่ามันมีฝุ่นไหมนะครับถ้ามีฝุ่นหาซื้อซิลิโคนแบบนี้ หรือแบบสำหรับบีบีกันก็ได้ซื้อที่ผมก็กระป๋องละร้อยนะครับมีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ อ่าเนี่ยนี่คือผมรื้อมาให้ดูเลยว่ามัน มันเลอะจริงๆนะครับมันเลอะแบบเลอะมากๆนะครับ อันนี้คือผมต้องใช้แปรงขัดอีกทีนึงนะเดี๋ยวแปรงขัดแล้วก็ ล้างด้วยซิลิโคนนะครับแล้วค่อยมาประกอบกับอีกทีนึงแล้วก็ลงน้ำยาจาระบีขาวนะครับเหตุผลที่ต้องล้างเนี่ยคือนี่คือยังไม่ได้ล้างสักชิ้นนะครับ ใช้คำว่ายังไม่ได้ล้างสักชิ้นนะมาแกะให้ดูความเลอะของข้างในนะครับอันนี้ตัวปลด safe นี่ นะครับ นี่คือข้างใน ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม ว่ามันแบบ เลอะมากเลยนะครับใครที่เล่นบีบีกันแล้วอย่าคิดว่ามันเป็นแค่ของเล่นนะครับอะไหล่ซ่อมไม่ถูกนะครับผมบอกก่อนนะไม่ว่าจะเป็นงานจีนไต้หวันหรืองานใดๆก็ตามอะไหล่ไม่ถูกนะครับถ้าท่านเปลี่ยนเองได้มันก็ยังดีครับ ช่วยอ่า save ค่าช่างของลูกค้าไปนะครับแต่ถ้าท่านใดซ่อมไม่เป็นนะครับแนะนำว่าให้เล่นและดูแลนะครับผมเป็นคนที่เล่นบีบีกันและดูแลมาตลอดนะครับไม่เคยมีตัวไหนพังเลย หลักๆคือ ซิลิโคนต้องถึง แม็กผมก็ไม่เคยซ่อม ตั้งแต่ซื้อมานะครับ ถามว่าเคยเอามันเคยซ่อมแล้วแหละเพราะว่ามันมีตัวที่ผมใช้ทดลองนะครับถ้าใครดูที่เก่าๆกับเรื่องก๊อกเนี่ยผมทดลองแบบอยากรู้ด้วยตัวเองนะแต่สมัยผมเป็นคนเล่นนะครับว่าทำไงมันถึงจะไม่รั่วเพราะผมก็ไม่อยากเสียตังค์ซ่อมนะเออจนผมเจอวิธีของตัวเองนะครับก็มาแชร์ความรู้กันโดยการอัดแก๊สทิ้งไว้นิดหน่อยนะครับหลังจากเราเล่นเสร็จแล้วก็ไว้แต่อย่าเต็มแม็กนะครับให้ขาไว้นิดเดียวพอนะครับ อันนี้เลยอันนี้คือต้องล้างแบบอันนี้คือแบบแกะให้ดูเลยว่ามันต้องล้างชุดใหญ่จริงๆเพราะว่า มันเลอะแบบ เลอะมากๆครับ อืมมาให้ดูกันว่ามันเลอะมากขนาดไหนนะครับอันนี้คือชุดลั่นไกนะครับ คือมันเลอะแบบ ผมป้ายไปตรงไหนก็ดำอ่ะ เนี่ยเหตุผลที่ทำไมต้องล้างนี่คือการแบบรื้อแบบชุดใหญ่จริงๆนะครับ คือมัน ต้องล้างยกใหญ่นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูตอนล้างเสร็จแล้วว่ามันจะสภาพเป็นยังไง โอเคครับมานี้เป็นคลิปให้ดูซากอารยธรรมหลังจากล้างแล้วนะครับ คุณเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมเนี่ย อันนี้คือปืนกระบอกเดียว นะครับอันนี้อันนี้ผมยกกล้องให้ดูนี่คือผมล้างแล้วก็แยกไว้ฝั่งนู้นนะครับตัวนี้เป็นโซนที่ผมใช้ล้าง นะครับ คุณเห็นอะไรไหม เนี่ย เล่นแล้วทำไมต้องล้างนี่คือเป็นขี้เลนเลยนะครับฝุ่นจับจนเป็นขี้เลนเลยนะแล้วก็มีเศษเหมือนพวกเศษ เหมือนเศษที่มันหักจากปืนนะครับที่มันหล่นอยู่ข้างใน นะครับ ก็คือ นี่เลยนะครับ มีเศษอันนี้คือบนโต๊ะเนี่ยผมจะเช็ดทุกครั้งก่อนจะซ่อมนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่เช็ดนะผมเช็ดแล้วนะครับแล้วค่อยมาซ่อมเพราะว่า ผมต้องเคลียร์อะไรเคลียร์เศษฝุ่นเพราะว่าเดี๋ยวมันเข้ามาในปืนลูกค้าอีกนะครับ นี่เป็นขี้เลนเลยนะนี่ทำไมผมต้องล้างนี่คือการล้างล้างใหญ่นะครับใช้คำว่าล้างใหญ่เลย นะครับโอเคเดี๋ยวดูตอนเสร็จแล้วนะครับผมพูดว่าเสร็จแล้วสามรอบแล้วมั้งนี่ <laughs> มาดูอีกทีอันนี้คือล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูข้างในนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยกไฟนิดนึง อ่า สะอาดเอี่ยมนะครับ โครงก็สะอาดแล้ว นี่คือแบบคลีนใหญ่นะครับถ้าไม่ใหญ่จริงก็คือ ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาเก็บละเอียดอีกทีหนึ่งตอนที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วผมก็พูดเหมือนเดิมเดี๋ยวรอดูตอนซ่อมเสร็จแล้ว แล้วผมจะพูดทำไมซ้ำๆครับเนี่ย <laughs> แล้วผมก็งงนะครับ เออช่วงนี้ผมเบลอๆกันไม่รู้นะครับ อันนี้คือคลีนจนเกลี้ยงแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวสไลด์เนี่ยมันมีรอยแตกอยู่แต่ไม่แน่ใจว่ายังใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมขอลองประกอบและยิงดูก่อนถ้าใช้ได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับนะ ก็นั่นแหละนี่คือสภาพ อันนี้คือล้างอย่างเดียวนะยังยังไม่ได้ลงจระบีขาวนะครับอันนี้คือล้างจนแบบ เอี่ยมเลยนะครับแบบว่าสะอาดสุดๆเมกาเคลเบอร์เอาไม่ใช่ นี่คือไก่ ให้ดูแต่ละชิ้นเลยว่าผมล้างจริงจังนะใครส่งมาคลีนใหญ่เนี่ยคุ้มนะครับถ้าปืนลูกค้าท่านใดที่ไม่เคยล้างก็มาล้างซะหน่อยก็ดีนะครับแบบล้างใหญ่เลย นะครับเรียกว่ายกใหญ่ นี่เลยนะครับ โค้งสูงก็สะอาดเหมือนใหม่ นะครับมือผมก็สะอาดเห็นไหมเช็ดแล้วเรียบร้อย นะครับหลักๆคือมันเป็นพวกเศษฝุ่นนะครับมันไม่ได้เป็นอะไรหนักมากมายเลยแต่ถ้าถ้ามันเยอะขนาดเนี้ย มันมีโอกาสให้ปืนท่านเสียหายได้เช่นกันนะครับควรจะล้างนะไม่ล้างก็เป็นแบบที่ที่ผมบอกอ่ะก็คือใช้เจ้าตัวซิลิโคนเนี่ยอัดไปตรงไอ้ห้องห้องไกนะครับห้องไกตรงเนี้ยแล้วพวกก๊อกเนี่ยหรือปืนต่างๆมันจะมีรูอย่างนี้อยู่แล้วน้ำมันก็จะไหลลงมาออกจาก ออกจากพวกร่องพวกนี้อยู่แล้วท่านว่าฉีดไล่ให้มันจนกว่ามันจะเป็นน้ำใสหยดออกมา นั่นแหละแล้วก็ลงถ้ามีจระบีขาวหรือว่ามันมีขายใน Shopee Lazada มันจะเป็นแบบสำหรับพิมพ์ไปหาแล้วก็ได้ว่าซิลิโคนสำหรับบีบีกันหรือพิมพ์ใน Google ก่อนก็ได้เดี๋ยวมันจะขึ้นมานะครับบางทีพิมพ์ใน Lazada มันหาไม่เจอ นะครับก็มาหรือพวกจระบีขาวก็ได้เอามาละเลงเอามาทาไม่ต้องหนามากนะครับเอาบางๆพอของผมที่ต้องหนาที่ผมบอกไปในคลิปว่ามันจำเป็นต้องหนาเนื่องจาก มันต้องเดินทางแล้วโดนความร้อนผมกลัวมันจะระเหยหมดก่อนนะครับเพราะมันไม่ได้ทำให้ปืนท่านเลอะนะครับแต่มันทำให้ช่วยหล่อลื่นจะลงหนาลงบางก็ได้แต่แนะนำว่าให้หนาไว้สักนิดนึงก็ได้แต่ก็ไม่ต้องจนแบบทาบางจนเกินไปนะครับนะโอเคมาเดี๋ยวรอประกอบเสร็จแล้วมาเทสยิงให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับมาดูตอนเสร็จนะครับผมสรุปต้องเปลี่ยนสไลด์นะครับตอนแรกลองยิงแล้วตอนไม่เปลี่ยน มันเหมือนไม่มีตัวล็อกบังคับนะครับมันก็เลย เราต้องกดถึงจะยิงได้พอยิงได้เสร็จปุ๊บมันก็ไม่กดเลยต้องเปลี่ยนสไลด์นะครับ <laughs> ก็เลยมีสไลด์มือสอง ดับเบิลยู อี งานปัดเงานะครับก็เลยจับมาใส่ซะ นะครับ ก็นั่นแหละครับเหตุผลจากการแค่ไม่ล้างปืน มันบานปลายได้ขนาดนี้อันนี้คือยังดีนะครับผมหา เจ้าตัวสไลด์มือสองงาน ดับเบิลยู อี ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็อัพแบริ่งเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมล้างอย่างเดียวนะ เพราะว่าผมล้างทำความสะอาดอย่างเดียวอย่างที่ต้นคลิปนะครับยังไม่ได้ลงน้ำยังไม่ลงจระบีขาว นะครับเหตุผลว่าทำไมเราต้องล้างทำความสะอาดนี่แหละครับ ลูกค้า ใครที่มีบีบีกันนะครับหรือ blank gun คิดว่าจะเอามาล้างเนี่ย คิดว่าจะล้างเองได้เนี่ยก็ควรจะล้างนะครับเพราะว่า แค่ฉีดซิลิโคนเองอ่ะมันนิดเดียวเองครับจริงๆเชื่อผมมันนิดเดียวเองแล้วมันก็จะกลับมาใช้งานได้แบบไม่ต้องซ่อมนะครับเพราะผมเองก็เป็นอดีตคนเล่นและเล่นจริงจังนะครับ เล่นแบบลงสนามอ่ะเล่นแบบแทบทุกอาทิตย์อ่ะ ผมก็กลับมาบ้านผมก็ล้างทำความสะอาดตลอดนะครับ เพราะว่ามัน save หนึ่ง save ค่าใช้จ่ายเรื่องการซ่อมบำรุงนะครับถ้าเราทำเองได้นะถ้าใครทำเองไม่เป็นก็ นานๆทีก็ได้ครับเหมือนมา big cleaning เหมือนคลิปเนี้ยก็คือ <laughs> ล้างแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับตัวเนี้ย เพราะว่ามันเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับแล้วข้างในก็ ดูไปแล้วนะครับว่ามันเป็นอะไรบ้าง นะครับ จากการเสียหายแค่จุดเดียวนะครับมันลามนะ ปืนเราไม่เคยลงน้ำมันหรือไม่เคยล้างเลย ฝุ่นเนี่ยตัวปัญหาหลักเลย นะครับ เพราะยิงไปยิงมาฝุ่นยังไงมันก็เข้ามาในตัวปืนอยู่แล้วแหละไม่ว่าเราจะวางเฉยๆวางเก็บนะครับ นะ อ่ะอันนี้แก๊สมันหมดแล้วนะครับเพราะว่า ผมยิงจนแก๊สหมดไปเลย <laughs> นะเพราะว่า test ดูว่ามันยิงแก๊สหมดแล้วอาการเป็นเหมือน อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ยิงแล้วแก๊สมันตบออกไหมนะครับสรุปแล้วตบออกนะครับคือเวลาแก๊สใกล้หมดอ่ะมันจะดันแก๊สออกจนกว่ามันจะหมดนะครับ มันเป็นเรื่องปกติตอนแก๊สใกล้หมดแต่ถ้าแก๊สมันเต็มอยู่ก็ยิงได้ปกติ นะครับกดค้าง หกถึงสิบ วินาทีโดยประมาณนะครับ แล้วค่อยๆปล่อย อ่า สำคัญนะครับต้องล้างปืนนะไม่ว่าจะเป็นปืนจริง บีบีกัน blank gun นะครับ อ้าว อ้าว น่าจะแก๊สไม่เข้า อีกทีนึงนะครับ โอเค นะ อ้อ วาล์วหัก เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนวาล์ว โอเค มาเปลี่ยน <coughs> วาล์วเติมแล้วนะครับ โอเค ของใหม่ใส่ไปเลย อาจจะรอยย่นนิดนึง เพราะว่าผมต้องขันเข้า นะครับ อ่ะ เนี่ย ปืนปกติแล้วนะครับ ย้ำนะครับว่า ท่านใดจะส่งมาล้าง ผมคิด สองร้อยห้าสิบ รวมส่งกลับนะครับ ถ้าเป็นปืนสั้นนะ ในกรณีปืนสั้นอัดแก๊สนะครับ อุ้ย ในกรณีปืนสั้นอัดแก๊ส อันนี้คือเป็น เป็นส่งซ่อมลูกค้านะครับ แต่ไม่รู้ว่าลูกค้าจะโอเคไหม เพราะว่า เปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า นะ ถ้าเขาลูกค้าโอเค ก็อาจจะไม่ลงคลิปรีวิว ทดสอบยิงหรือว่าลงขายนะครับ แต่ถ้าลูกค้าโอเคกับค่าซ่อม ก็ได้ครับ ก็จบที่ลูกค้าเลย นะ เดี๋ยวเราจะไปแจ้งเลย เดี๋ยวลูกค้าคงรู้แหละ เพราะว่าผมต้องแจ้งรายละเอียดลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมมาถ่ายคลิปให้ดูก่อนนะ ตัวปืนก็ยิงได้ละ ไม่มีปัญหานะครับ บอกเลยว่า ซื้อซิลิโคนผม สักกระป๋องเถอะครับลูกค้า ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องส่งมาซ่อมนะครับ แล้วก็เรื่องแม็กเย็นนะครับ ใครที่อยู่ห้องแอร์หรือชอบขับรถแล้วเปิดแอร์แรงๆ แล้วลองยิงในรถแล้วความแรงอาจจะไม่ได้เท่าอากาศอุณหภูมิห้อง ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เราเป็นหลักวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว ก็คือ อากาศเย็นแก๊สจะหดตัว อากาศร้อนแก๊สจะขยายตัวนะครับ หรือท่านใดอยากลองเพิ่มความแรงแบบชาวบ้าน นะครับ แบบชาวบ้านเลยนะ ลองเอาแม็กไปตากแดดให้มันร้อนๆนะครับ แล้วท่านมาลองยิงดูว่า recoil ท่านหนักมาก แต่ก็อันตรายกับปืนท่านนะครับ ลองสักลองดูก็ได้ครั้งเดียวพอนะครับ แต่อย่าบ่อย เพราะว่าเดี๋ยวปืนท่านพังนะครับ พังเนื่องจาก recoil ที่มันมากขึ้น แรงดันมันเยอะขึ้นนะครับ เพราะผมเคยลองแล้ว เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูดีกว่า เทียบอุณหภูมิให้ดูด้วย ว่าวางตากแดดกับ ไม่ได้วางตากแดดอ่ะ มันเป็นยังไงนะครับ ความแรงมันเพิ่มนะ แต่ปืนท่านก็ต้องแบกภาระเรื่องแรง recoil มากขึ้นนะครับ ระวังพังนะครับ นะ ก็เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็ปืนลูกค้าก็เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็น อีกตัวนึงที่เป็น วิทยาทานให้กับลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ที่ซื้อบีบีกันไปเล่นแล้ว อุ้ย เอาไปเล่นแล้วไม่เคยล้างเลยนะครับ ถือว่า แชร์ความรู้กันนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมทำคลิปวิดีโอลง YouTube ผมไม่ได้เปิดรับรายได้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นผมจะขายของไม่ได้ เพราะวิดีโอมันเป็นกฎของ YouTube นะครับ ถ้าลงขายของท่านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับ อ่า เปิดรับรายได้จากยอดวิวนะครับ ถือว่าเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ ก็ ถือว่าสมเหตุสมผลครับ นะถ้าคุณอยากได้รายได้ คุณก็ต้องไม่ขายของนะครับนะ โอเคเนาะก็ประมาณนี้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วบ่นกันเยอะแล้วนะครับ โอเคท่านใดจะส่งมา ร้านทำความสะอาด หรือว่าจะมา service ปืนสั้นเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ รวมส่งกลับนะครับ service ใหญ่แบบในคลิปนี้นะครับถ้าเป็นยาวไฟฟ้าก็อยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ รวมส่งกลับ นะครับผมแต่ถ้าเป็นยาวแก๊สก็ สี่ร้อย เหมือนกันรวมส่งกลับนะครับเพราะว่าพวกปืนยาวเนี่ย accessory มันจะเยอะกว่าค่าอ่าพวก พวกใช้ก็อย่างว่าเนาะของยาวเรียกของใหญ่นะครับปืนยาวมันก็ใหญ่อุปกรณ์ภายในมันก็จะเยอะนะครับพวกปืนสั้นอุปกรณ์ภายในมันก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ มันจะควบคุมเรียกว่าอะไรนะ มันจะสามารถที่จะไม่ไม่ คือมันแกะง่ายกว่าแล้วพูดง่ายปืนสั้นอ่ะถ้าปืนยาวมันจะแกะยากกว่าแค่นั้นเองนะครับผมโอเคเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจส่งมาซ่อมล้างทำความสะอาดหรือใดๆก็ตามเนี่ย ทักมาได้ที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทรานะครับ line at bkairsoft หรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้นะครับ และ add line add Face ตามลิงก์มาได้เลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ